เปิดภาพอั้มพัชราภาตั้งใจทำสิ่งนี้ไม่แปลกใจเลยทำไมมีแต่คนรัก เป็นอีกหนึ่งคนที่รักน้องหมามากๆเลี้ยงไว้หลายตัวและช่วยน้องหมาที่ลำบากตลอดสำหรับอั้มพัชราภา ชัยเชื้อเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของเธอกับน้องหมาอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดเธอได้จัดพิธีทำบุญครั้งใหญ่ให้กับเหล่าน้องหมาของตนที่จากไปแล้ว โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @อัลแพตราป้าเผยภาพบรรยากาศทำบุญให้น้องสุนัขที่จากไป โดยเผยความในใจสุดซึ้งบอกว่าจากกัน1 ปีแล้วยังคิดถึงทุกวันเหมือนเดิม ทำบุญให้น้องๆทุกตัวที่จากไปรักตลอดไปไตเติ้ลปอมปอมกีตาร์ไอติมการ์ตูนกับตันน้ำตาลขอบคุณ @เซิมบูน999นะคะ สั่งสังฆทานไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจ และบอกกันว่าไม่แปลกใจเลยที่มีแต่คนรักสาวอั้ม เพราะจิตใจดีมากๆแบบนี้นี่เอง